นี่ครับสภาพครับ เอามาแค่นี้เองครับนี่ ไม่มีทุ่น สภาพมันน้ำเข้านะครับนี่ เดี๋ยวเราจะลองวัดตัวนี้ดู แล้วก็วัดโอห์มของ แต่ละเส้น สามมุม จะต้องได้อย่างเช่นสองบวกสี่ ก็ต้องได้เป็นหกครับ จะต้องวัดไอ้นี้ดูก่อนครับอันนี้แปดไมโคร นี่ครับมอเตอร์ไม่หมุนนะครับ เราก็ต้องเช็ค คาปา นี่ครับ ย่านวัด capacitor มาดูดิว่าได้เท่าไหร่ครับ คาปาตัวนี้เสียหรือไม่ ตัวนี้กระพริบแล้วครับ เอาหูหลุด เนาะ เฮ้ย ได้ได้สี่นาโนเองเหรอ เจ็ดจุดเก้าไมโครฟารัดเอ๊ะปกตินี่มา ตัวนี้ปกติงั้นอีกที อืม เจ็ดจุดเก้า แปดไมโครตัวนี้สำหรับนี้ใช้ได้ เดี๋ยวมาดูความต้านทาน สีดำเป็นหลัก ต่อดำเหลืองซิเท่าไหร่ เดี๋ยวดูดำเหลืองกี่โอห์มครับปรับไปที่โอห์ม ความต้านทานออโต้ เหลืองดำเหลืองดำเป็นหลัก ดูสิ อ่าเจอแล้วครับนี่ห้าร้อยกว่าเค ศูนย์จุดเจ็ด เมกะโอห์มแสดงว่าหน้าสี น่าจะมีสายขาด ที่สีดำครับสายขาดในอาจจะเป็นขาดตรงข้อต่อนี่นะครับ ขาดตรงข้อต่อเดี๋ยวเราแกะแล้วต่อ ถ้าวัดแล้วใช้ได้ก็ใช้ได้ เออแล้วตรงนี้เรายังไม่ได้วัดเลยนะ ตัววัดให้ดูครับตรงนี้น่าจะขึ้นครับ นี่ทำไมอันนี้ก็ไม่ขึ้น อืม อืมอันนี้ก็ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นไม่ขึ้นแกะดู ต้องผ่าดู นี่ครับสรุปครับ สรุป เป็นลวดอลูมิเนียมนะครับนี่ เป็นลวดอลูมิเนียมสายขาดใน เดี๋ยวเราก็จะ ขูดตรงนี้แล้วก็ ใช้หัวหมวก หัวหมวกแล้วต่อสายไฟออกมาก็น่าจะจบครับ แก้ไขลูกค้าไปครับ เงินทองหายากครับช่วยเหลือกันไป นี่ครับ ข้างนี้ขาดอีกครับ นี่เนาะ นี่ครับเป็นลวดอลูมิเนียมนะครับ ใช้หัวหมวกแบบนี้นะครับ ลูกค้าไม่ค่อยมีตังค์เราก็จัดได้ ยุคนี้ เงินทองหายากมากอะไรช่วยแก้ไขให้ครับ นี่ครับไฟเข้าสีดำกับสีแดงนะครับ อ่าขึ้นได้สี่สิบสาม ชุดสตาร์ทนะครับ สีเหลืองได้หกสิบสาม แต่ถ้าเอาสีแดงกับสีเหลืองมา วัดกันก็จะได้ร้อยแปด อ้าวมิเตอร์ดับอีก แม่เวรกรรม นะฮะได้ร้อยกว่าสี่สิบสามกับหกสิบสาม เป็นร้อยเจ็ดร้อยแปดนะครับ ใช้ได้นะครับ ลวดอลูมิเนียมครับตัวนี้ นี่ไฟเข้า สีเหลือง ไฟเข้าอ่ะสีเหลืองต่อเดียวครับเดียว ต้องระมัดระวังครับไม่อยากให้ขาดอีก เพราะว่ามันสั้นมันเล็ก สีนี้ต่อสามเส้นนะครับ ขาปลาไฟเข้าอีกเส้นหนึ่งแล้วก็คอนเดนเซอร์ นี่ครับ ต้องหาชุดสตาร์ทให้เจอเออชุด แช่ชุดกำลังให้เจอครับ ตัวไฟจะออก ชุดชุดสตาร์ทก็คือ เอ่อชุดกำลังก็คือดำแดงชุดสตาร์ทชุดสตาร์ทก็คือดำเหลือง ฝาครอบปิด ส่งงาน นี่ครับเฮ้โซล่าเจแปนด้วยนะจีนชัดๆอุ้ย ไป
ครับนี่ครับหมุนแล้วครับ